ดูหน่อย ชูไว้เลยชูไว้เลยเดี๋ยวขออนุญาตยืนตรงกลางนิดนึงนะคะมองไม่ค่อยชัด
เปิดไว้เลยนะครับเดี๋ยวผมเอาบัตรไปรูดนะครับรูดได้เลย
โอเคโอเคโอเคสามกติกาสามกติกาเราจะคัดเลือกผู้โชคดีให้กับ NJ กับโตโต้ทีมละ10 คน เออ
10 คนมันได้อยู่แล้ว
เออเยอะดีไหมเยอะดีไหมเยอะดีไหมเยอะดีใช่ไหมปกติที่อื่นเขาจะแบบว่า3-4 คน5 คนอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะวันนี้เราเอาใจเต็มที่เลยเราเอาใจเต็มที่เลยเราจะให้ทั้งสองคนเนี่ยมีลูกทีมทีมละ10 คนนะคะสำหรับกติกาแรกค่ะจะต้องมีบัตรหรือว่าแอป M Card ถ้าเกิดว่ามีแอปให้เปิดหน้าแอปพลิเคชัน M Card ขึ้นมาเลย เปิดเอาไว้แล้วเปิดเอาไว้แล้วเดี๋ยวเราจะให้ทั้ง NJ กับโตโต้เนี่ยเลือกหมายเลขทุกคนเข้าไปที่หน้าบัตรไหนคุณแม่ขอดูหน้าอันนี้หน่อย ตรงนี้คุณพี่อุ้ยขอโทษมองไม่เห็นขออภัยคุณน้อง ลิงก์ตัวเนี้ยไอคอนที่ว่าบัตรของฉัน บัตรของฉันกดเข้าไปค่ะเข้าไปบัตรของฉันถือไว้ ขออภัยด้วยนะคะมองไม่ชัดมองไม่ชัด
ไม่ต้องมองครับศิลปิน
โอเคบัตรของฉันบัตรของฉัน
ใช้เทคโนโลยี
กติกาที่สองกติกาที่สองค่ะต่อเลยนะบัตรของฉันนะกติกาที่สองค่ะมันจะมีเลขรหัส M Card เห็นปะ เห็นปะเลขรหัส M Card นะเลขรหัส M Card โอเคเราจะให้
โอ้
ทางด้านนี้เลือกหนึ่งหมายเลขทางด้านนี้เลือกหนึ่งหมายเลข0 ถึง 9นะ0 ถึง 9ตัวใดตัวหนึ่งนะเอา0 ถึง 9นะ
เราสลับกันไหม ในห้องแต่งตัวโต้เลือกเบอร์อะไร พี่เอาเบอร์นั้นแล้วโต้เอาเบอร์พี่ เอาเปล่า
อ่ะโอเค อ่ะโอเคคุณตกลงกันเรียบร้อยแล้วนะคุณตกลงกันเรียบร้อยแล้วนะ
เรา
อ่ะ
เลข
เอเจ
7
7ใครมี7โอ้โห โอ้โห ใจเย็นใจเย็นใจเย็นอย่างแรกและทางด้านนี้
เลข8ครับผม
8 8กี่คนขอดูเบอร์8หน่อย โอเคอยู่นะ
เอางี้ 78 เลยแล้วกัน
โอเคอยู่นะ โอเคอยู่นะ โอเคโอเคอย่าลืมนะเขา7ทางด้านนี้7นะทางด้านนี้8นะเดี๋ยวตอนที่กติกาสุดท้ายอ่ะ เดินให้ถูกฝั่งนะ เดินให้ถูกฝั่งนะกติกาสุดท้ายกติกาสุดท้ายค่ะ สี ในร่างกายไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ได้เสื้อผ้าวัสดุอุปกรณ์โหแต่ละคน ใครสีเยอะแอร์ดูชนะมากอ่ะเอาจริงจะเป็นเสื้อผ้าของใคร
ก็ แป๊บนึงนะครับโทษทีพี่เห็นข้างหลังไหมครับเป็นเรนโบว์เลย นี่เขาก็มีหมดเลย
เอออ่ะ
เนี่ยชุบผ้าใหม่ได้ไหม เป็นเรนโบว์เลย
โอ้โห กติกาแรกแอปพลิเคชันหนึ่งการ์ดกติกาที่สองเนี่ยก็คือตัวเลขที่น้องเลือกเอาไว้แล้วก็คือ